โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เลยก็มาละโหด้วยผลสั้นนะผมนะหรือว่าผลพ่อใหญ่นะ เป็นผลที่ก็ไม่ได้เล่นนานก็เอามาล่านะ stat ก็ตามนี้ครับผม ส่วนของแต่งก็เป็นของไดโนฮูดนะครับ นี่ ใครไม่มีก็แวนโดหรือไม่ก็อาจจะเป็นพ่อคุมคาตาก็ได้อยู่นะผมซึ่งที่ใช้ของแต่งเนี่ยมันทำให้ผมเร็วขึ้นแล้วก็
Okay.
damage พวกผลกับดาบเนี่ยแรงนะ
บ้า
เห็นปะทุกคนดูเลือด ตายไหมน่ะ ไม่ตายก็เกือบๆอะเห็นปะ โซติด cooldown อยู่ที่ว่าลืม มีมายุ่งอีกหนึ่ง ซึ่งผมว่าได้เล่นคู่กับ ไอ้เผ่านี่ดีนะทุกคนเผ่ามังกรอ่ะมันโซแบบเราโซแล้วแบบมันก็กดวีด้วยพร้อมกันอ่ะ แม่มังกรฟ้า โอ้โห อุ้ยเป็นไฮบริดแล้วแม่งมังกรกี่ตัววะเนี่ย มาเราเปิดเผ่าเลยกัน โอ้โหโอ้ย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 
ไอ้สัส
โอ้มาเคน มาดึงถอยก่อนนั่นเคนแม่งโดนละลายหมดเลยมังกรแม่งรุมกี่ตัวเนี่ย
แบบเนี้ย
เยอะ
กูจะแทงให้มิดเลย
ทำไรอะเพื่อน มาดิ ทำไรอะเพื่อน เคนแม่งแตกอีก ซึ่งก็หมัดก๊อตก็อาจจะเสียเปรียบนิดหน่อยนะผมเพราะได้หมัดกูนะครับหมัดกูมันจะดีกว่านี้ เพราะมันฮิวเลือดได้อะโดนลุมก็ต่อให้โดนลุมก็ชิวครับหมัดกูน เปรี้ยวจัดพวกเยอะแล้วเปรี้ยวไง10,000ได้อยู่ มีเปิดเผาอีกหนึ่งตัว เรียบร้อยหนึ่ง
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
สวยก็พยายามเล่นมันให้ตายสักตัวหนึ่งเพราะเอาอิวแพ็กนะครับทุกคน กดว่าว โทษทีอะเปิดเคนหลบได้อะ หนีเลยพวกหมดหนีเลย ปุ๊บ ดึงไม่โดนเฉยเลยอะไรวะ เรียบร้อยหนึ่งตัวเหลือตัวเดียวนะ อินคอมแบทงี้ก็อิ่มดิ ตัวฟ้านี่หลายรอบอะตัวเปรี้ยวเลยเนี่ย หืม เปรี้ยวเลยตัวแล้วมานี่ดิ ไป
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
มาได้เอาอีกรอบนึงวะล่ะ ไม่เปิดแล้ว โอ้ยโดนลุมสาบแม่งเอ้ย ทำไรอะ อุ้ยฝูงลิงชิมแปนซีกี่ตัวสวยโดนตัวหนึ่ง อยู่นี่เว้ย เล็งอะไรอะไม่มีมารีนอยู่2ตัวเว้ยตัวหนึ่งแม่งบินปั่น เฮ้ยลูกพี่ผมเปลี่ยนเป็นโจรแล้วว่ะ สวยดีนะครับเผ่ามังกรที่ผมมาเพราะว่าเผ่ามันขัดไอ้มังกรนั่นแหละตะกี้วะ ยังไม่ทันได้กด skill C โดนขัดไปซะ ไป ตายแล้วล่ะตายเหอะตายเหอะติดไฟตายเหอะติดไฟตายเหอะ peace มันไม่ติดไฟตายเฉยเลยบินไปนู่นละไม่เป็นไรเอาตัวหลุดเลยอัน มาดีมาดีมาดีแล้ว มันเป็นไรเนี่ยตามผมไม่อย่างเดียวเลยเนี่ยฮะ VP แม่งก็ไม่เปิดดูแม่งตามกันเลย คอยเล่นเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอ ฮะเหลี่ยมเหรอ อีกรอบปะล่ะ แม่งอีกตัวหนึ่งหลุดไปได้เฉยเลย โอ้หลุดไปฟาร์มรออยู่นู่นเอง ติดเฉย เอาเด็ดสะท้อนอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนดึงสองต่อ อือหือ ทำไรอะเพื่อนฟรีอีกหนึ่งสวย อันนี้มาดิ ว้าวว้าวนี่ไงเนี่ย ผมไม่รู้แล้วผมตามมันสุดจัดอะ ไปโดนขาดอีกหนึ่งเลย มอตัวเปิดเผาได้เหรอนั่น สวย อันดับ3จัดการปัญหาไปได้อีกหนึ่งเหลือไอ้ตัวดิ โอ้โหหมัดมังกร มีดีแค่ skill นั่นละเพื่อน skill ต่อโบมีไม่ค่อยเยอะ อือหือ สวยอีกหนึ่งตัว ย่ามีอร่อยเลย ก็เป็นผลที่น่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับ ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย บายบาย เอ้ยเอาอุ้ย อุ้ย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 ทำไมพี่ชายบิดเร็วจังเลยอะ ไปไปไม่ต้องเล่น โย่ตรงนี้มีสู้กันอยู่นะผมซึ่งแน่นอนครับด้วยความที่ระดับเราเป็นนักล่าค่าหัวอยู่แล้วอ่ะไม่ปล่อยพลาดโอกาสนี้หรอกครับผม โอ้ my goodness อ้าวเพิ่งเปิดเผาตัวระเบิดซะละ โอ้ยกูเผลอเปิดเผามาด้วยเซิร์ฟปิงด้วย ไปอีกหนึ่ง มาเลยมาเลยมาเลย เอาว่าเย้มันได้อย่างงี้ดิวะไอ้น้อง โดนให้ติดมี combat กันนั่นเดี๋ยวเขาหนีเข้า safe ผมออกมาแล้วก็ อุ้ยทำไมมันไม่ติดกันไม่ได้วะเซิร์ฟน่าจะ ping นะครับอุ้ย เกือบอะผมเกือบโดนเขาบิดละ เรียบร้อยนะ ผมว่ามันก็เป็นผลที่เล่นคู่กับเผ่ามังกรได้สุดยอดมากเลยนะครับเพราะมันต้องโซวาร์ปไปใกล้แล้วไงผลนี้ โซก็ cooldown เร็วอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็โซติด damage ด้วยก็ ทำให้ combo ผลสั้นมัน combo one shot ได้เลยนะ โย่ ยังอยู่นี่กันเนี่ย ว่าออกไปกันหมดละฮะ โอเคงั้นมันเฮฮาตายกันต่อเลยกัน ไป โทษทีอะเพื่อน เหลี่ยมโหดเยอะเว้ย สวย ดึงโป๊ะ อันนี้ส่วนใหญ่ก็น่าจะเจอแต่เผ่าเงือกกันไหมเห็นคนเล่นก็เยอะอยู่ ไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นเซตที่นั่นแหละเหมาะสำหรับคนที่เล่นเผ่ามังกรและไม่อยากเปลี่ยนสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ถ้าเราโซโดนตัวศัตรูปุ๊บแล้วเราแบบ skill V ทีนึงอะ เผ่ามันก็ตัดเคนอยู่แล้วแล้วบวกกับนี่อีกโอ้โหแล้วก็ damage มันก็ถือว่าแรงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำเล่นคู่กับพวกเผ่ากูน่าจะดีนะ ขอแค่โซไว้โดนนะครับผม เอ้า โอเคผมว่าไอ้นี่แม่งเริ่มแปลกๆอะ ผม combo มันอยู่ดีๆมันหายตัวได้อุ้ย อุ้ย ไอ้นู่นก็หายตัวได้
Oh my God!
น่าเรียบร้อยพี่ชายความลับหลุด พี่ชายเล่นโปนี่เองเรียบร้อย ความลับหลุดครับนี่ความลับเยอะไง นี่ไหนดิโมจิ เมื่อกี้มันพาอีกคนหนึ่งบิดโหดไปเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม เรียบร้อย โอเคก็ซึ่งนะครับทุกคน ก็ไม่น่าที่จะมีคนสู้นะผมเพราะว่าก็นั่นแหละเซิร์ฟมันก็ค่อนข้างที่จะมีโปรนะผมวันนาบีนะครับรอดเพราะว่าเผ่าเงือกแค่นั้นเองถ้าไม่มีเผ่าเงือกมาดูทรงมันตายไปนานแล้วถือว่าเป็นผลที่เล่นคู่กับเผ่าตัวเฉลี่ยเนี่ยน่าจะต้องเล่นคู่กับเผ่ามังกรนะมันโซวาร์ปเสร็จปุ๊บมันติดอย่างนี้นะ ติดไฟครับผมทำให้ damage ตอนเรา combo เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะเราปกติผลสั่นมันต้องโซแล้ว โซแล้วก็ยัด V นะครับหรือไม่ก็อยู่ใกล้ๆแล้วก็ยัด skill V นะโอเคก็น่าจะมีมาเนี่ยผมนะครับถ้าชอบก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ตามอะไรก็เจอกันนะครับบ๊ายบาย